หนังสือเสียงสารคดีสามทศวรรษสายน้ำและความทรงจำ เขียนโดยธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง ก๋งหมอ ผู้กล้าไร้เหรียญตราอัศวิน ตอนที่หนึ่ง ขบวนเรือรบสี่ลำที่บรรทุกคนมาจนเต็ม เคลื่อนตัวจากฝั่งอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด มุ่งหน้าฝ่าคลื่นแห่งท้องทะเลหมู่เกาะช้าง มาจนใกล้เกาะลิ่มและเกาะสลัก ก็จอดสงบนิ่งเพื่อกระทำพิธีการบางอย่าง ก๋งหมอเอามือป้องแสงแดดชอนลูกตา เพ่งมองไปพลางแจวเรือไปพลาง วันนี้เป็นวันที่ 17 มกราอีกแล้วสินะ ก๋งคิดขณะภาพแห่งความทรงจำบางภาพแวบเข้ามาในสมอง แล้วไม่กี่อึดใจมันก็ผ่านเลยไป เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาสามัญที่พอถึงวันนี้ ความคิดคำนึงก็เพียงย้อนกลับมาแวบหนึ่ง เพราะไม่ได้สลักสำคัญอะไรไปกว่าคนไข้ที่รอยาสมุนไพรของก๋งอยู่ เพียงแต่ว่ามันเป็นความทรงจำที่ก๋งไม่เคยลืมว่ามันจะผ่านไปสักกี่ปี กระทั่งแม้ว่ามันจะผ่านมาแล้วถึงครึ่งค่อนชีวิตก็ตามที สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนี่อาจเป็นสัจธรรมของการศึก และเป็นคำคมที่บาดใจนักรบในสมรภูมิใดก็ตาม แต่สำหรับก๋งดูเหมือนไม่มีทั้งสถานการณ์หรือวีรบุรุษในใจเลย ด้วยรู้เพียงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปในวันที่ 17 มกราคมหลายปีดีดักมาแล้วนั้น มันคือสำนึกสามัญที่มนุษย์พึงมีต่อเพื่อนมนุษย์ และเป็นหน้าที่ที่คนไทยคนหนึ่งพึงกระทำด้วยตระหนักในค่าของแผ่นดินที่เกิดและเติบโตมา ไม่เห็นจะต้องไปเรียกร้องหาเหรียญตราวีรบุรุษจากใครเลย 17 มกราคมของทุกปี ดูเหมือนจะเป็นเพียงวันเดียวในรอบปีที่กองทัพเรือไทยอนุญาตให้ประชาชนนับพันๆคนขึ้นไปบนเรือรบขนาดใหญ่ถึง4ลำแล่นออกไปเป็นขบวนในท้องทะเลกว้างใหญ่ เพราะวันนี้เป็นวันที่เหล่าราชนาวีทุกคนภาคภูมิใจเป็นที่สุดต่อวีรกรรมอันหาญกล้าของนักรบรุ่นพ่อรุ่นพี่ที่พลีชีพเพื่อชาติในเหตุการณ์สู้รบทางเรือครั้งสำคัญระหว่างไทยกับฝรั่งเศสที่เรียกกันว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างเมื่อ 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 อันนับเป็นการศึกทางเรือครั้งใหญ่ระดับยุทธนาวีครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ราชอาณาจักร และนับเป็นเกียรติภูมิแห่งราชนาวีไทยที่โลกต้องจารึกไว้ในฐานะที่เป็นการต่อสู้เพื่อเอกราชและอธิปไตยของชาติอย่างวีระอาจหาญ ทั้งที่หากเปรียบเทียบกำลังของทั้งสองฝ่ายแล้ว ทั้งประสบการณ์กำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์และระวางขับน้ำของเรือที่มาประจันกัน ก็แทบไม่ต่างไปจากเด็กกับผู้ใหญ่ชกกันเลย